สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ผมได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ มาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจาก แถวเกษตรนวมินทร์เนี่ยค่ะ
เกษตรนวมินทร์อยู่ใกล้นี่เองนะครับชื่อคุณ อรพิน ก็ขอดูแบบหน่อยที่เห็นตั้งโจทย์มาจากบ้านนะครับ ว่าอยากจะได้ทรงอะไรนะ ขอดูด้านข้างอย่างเดียวครับด้านข้างตอนนี้ครับ ดู จะขอ ทำไมครับมา ขออนุญาตนะ ลูกค้าอยากได้ทรง มันเป็นทรงเสยนะ เสยรากไซหรือว่าเรียกเป็นทวิกี้ก็ได้นะ ก็คือ ด้านข้างนะครับจะไม่คว้านหูนะจะปกหูประมาณทั้ง1 เซนนะครับ แล้วก็จรอยู่ระดับประมาณกลางใบหูนะรากไซเขาจะได้หวานๆแบบนี้นะครับ ความทุยนะครับก็จะได้ประมาณทุยกลางนะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่ครับเดี๋ยวจัดการให้ ครับ หรือเรียกว่าแก่เลย เรียกว่าอายุมากขึ้น ไม่เป็นไรครับ ก็มีความทุยอยู่แค่ 50% นะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะจัดการให้ มันทุยมากขึ้นแล้วกัน ข้างหลังนี่ตัดมาเองครับ อ้าวรู้ได้ยังไง ผมรู้ได้ยังไง
เพราะมันไม่แหว่งมันแหว่งมันไม่เท่ากันไง
มันถ้าช่างตัดมันน่าจะดูดีกว่านี้
ใช่ใช่
แล้วคิดได้ไงตัดเอง
ก็ไปหาช่างไม่เจอ
เหรอก็เลย
ช่างหนูหายไปไหนแล้วไม่รู้
คือ คนมันอยากจะตัดนะ ยังไงไม่ไหวแล้วเอาตัดไปเลย เรียบร้อย ก็ตามสภาพไปเนี่ยด้านข้างก็ตัดเองเหรอ
ตัดเองหมด
โอ้ แล้วคือช่างใหญ่โชคดีใช่ไหมที่ได้ตัดผมลูกค้าเนี่ย แสกข้างไหนครับข้างนี้ป่ะ
หนูล้ม
ข้างนี้นะ
บางทีก็แตกข้างนี้บางทีก็แตกกลับไปข้างนี้แล้วแต่อยากได้ทั้งสองทาง
โอเค โอ้เอาเดี๋ยวจัดให้ในใจจะได้สอง โอเค แล้วอันดับแรกปรับฐานให้มันเท่ากันก่อนนะพี่น้องนะนี่ปรับฐานก่อน ลูกค้าตัด เบี้ยวมาเลย ทีนี้เราก็ตัดตั้งฐานใหม่ตัดนี้นิ่งๆกันนะลูกค้านะ นิ่งๆไว้นะตัดให้มันเท่ากันก่อนอันดับแรกนะ ไม่ได้แก้งานจากร้านอื่นนะแก้งานจากลูกค้า ที่เขา ตัดมานะครับแต่ยังนี้ที่ยังเหลือให้ผมได้แก้อยู่ หวีตก 0 องศาแล้วตัด หวีเอาหวีล็อกเส้นผมไว้แล้วตัดให้เป็นรูปตัวยูก่อน ก็ปล่อยตัดเอียงไปด้วยกับลูกค้าด้วยนะ ลูกค้าว่ายังไงนะ
คว้านหูด้วย
เดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องปิดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวช่างใหญ่จะยกทุยขึ้นนะจะยกผมชั้นที่หนึ่งขึ้น ตัด point cutting ยกผม90องศานะ ตรงนี้นะครับยกขึ้นไป ทำรากไซส์มันบางด้วย layer ด้วยทุยด้วย ที่หนึ่งยกขึ้นไป90องศานะ ถ้าเรายก45องศามันต่ำไป ทุยมันอยู่ได้แค่เดือนเดียวเอง ผมตั้งใจจะให้มันทุยอยู่ได้3เดือน ได้ไหมครับลูกค้า เอาเป็นว่าหลักการอะไร แล้วก็แบ่งผมลงมา ชั้นที่สองยกขึ้น ยกขึ้น45องศาก็พอ ด้านล่าง90 90แล้ว45ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ถ้าเราแบ่งผมเราแบ่งผมเป็นรูปตัว V นะครับ รูปตัว V แต่ช่างใหญ่ไม่แบ่งให้ดูนะ เพราะช่างใหญ่ตัด advance ไปเลยนะครับด้านข้าง จะเห็นหน้า เดี๋ยวถึงเวลาให้ถอด แบ่งผมหน้าหูหลังหูนะครับลูกค้าสั่งอะไร คว้านหูก็คว้านไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจเลยลูกค้าไฟเขียวมาแล้ว ตัด พับหูมาข้างหลังนะครับแล้วก็ตัด สวนขึ้นไปเลย อันที่หนึ่งก็ยกขึ้นมาแล้วตัด พับหูไปข้างหน้าแล้วก็ตัด พอย ปล่อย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  แล้วก็ ผู้หญิงก็ต้องมีจอนนะ ผู้ชายก็ต้องมีหนวด มันถึงจะ โลกจะได้ไม่เอียง ยกผมขึ้นนะครับ ยกขึ้น 4-5 องศา พยายามโน้มผมมาข้างหน้านะดึงมาข้างหน้านะ เพื่อให้ผมมันเกิดการเดินทางนะครับมันจะได้ยาวมันจะได้ทิ้งทุยนะตรงนี้อย่าสั้นนะ จะได้ทิ้งทุยได้ หลัก ที่ช่างใหญ่บอกสอนเนี่ยเอาไปใช้กับ ผมผู้ชายได้ด้วย นะ ข้างหน้าผมจะตัด ประมาณนี้นะ เลยคิ้วขึ้นมาสักเซนหนึ่งแล้วกัน ตัด ใช้หวีล็อกไว้แล้วตัดตรงๆไปเลย ลูกค้านะผมลูกค้าบาง ตัดแบบความเสย ความยาวแค่3 นิ้วนะ แถวที่3ตัด แถวที่4ด้านข้างยกขึ้นมา หมุนตัด หมุนมาเรื่อย หมุนมาเรื่อย เห็นใกล้ลายไหมใกล้ลายอยู่นี่ตัด ไปหนึ่งแถวที่2ตัดมา ตัดไปเรื่อย ด้านข้างตัด นะ ที่มาเริ่มตัดด้านซ้าย แบ่งผมชั้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็กรีด อันที่สอง ยกผมขึ้น 4-5 องศาโน้มไปด้านข้างนะ ช่างใหญ่ตัดแบบ point cutting นะซิกแซก ด้านข้าง อย่ายกสูง 4-5 องศาพอถ้าสูงก็ทุยจะหายนะ ทุยไม่สวย เนี่ยความทุย มาแล้ว ผู้ใหญ่สวคนแก่ชอบความทุย เป็นเรื่องธรรมดา จะตัดทรงอะไรก็แล้วแต่ขอให้หัวทุย เป็นความใฝ่ฝันของทุกคน ครับดึงมาดึงมา เจอผมคันแล้วขี้เกียจจะดึงครับดึงไป4 เส้นแล้วเมื่อเช้า เจออีกแล้วปล่อยไว้ดีกว่า เพื่อที่ลึก ดีไหมอาจารย์ ข้าง ผมต้องจับอาจารย์ประคองอย่างนี้จับอย่างนี้ ผมจะตัดสายออกไปก่อน แบบผมจะไม่ถึงก็ตัด อาจารย์ก็สั่งอะไรคว้านหูแล้วก็คว้านไปเลยนะ พอให้มันซอฟมันซอฟลงไปเลย ยกขึ้นตัด ผมมีน้อยตัดน้อยนะ ก็อย่าไปตัดเยอะ ตัดให้มันแค่ได้ทรง หากรอบทรง สร้างแพทเทิร์นยกความทุยขึ้นก็แค่นั้นพอ ต้องไว้ลูกค้าผมบาง เรามาเอารูปเอาทรงนี่ หวีเข้าหาหูนะแล้วตัดส่วนขึ้นไปเลยก็ได้ หรือว่าสไลด์ลงมาเลย แบ็คแฮนด์สไลด์ลงมาเลย ข้างก็ยกขึ้นนะ ผมหลายสีอะไรไปทำอะไรมาครับเนี่ย ไปยืนอยู่ใต้ต้นอัญชันหรือเปล่า ออก เป็นม่วงนะม่วงอัญชันนะ หรือไปใช้แชมพูม่วงมา
ทำเอง
เหรอไปเอาสีอะไรมา
เดี๋ยวฉัน ไอ้ ไอ้อะไรอะยากวาด ยาทาลิ้นเด็ก
อุทัยทิพย์
ไม่ใช่เยลเชน
โยเชียน
เป็นสีม่วง
อ๋อครับ
ไม่ได้ย้อม
เอาใหม่มากหน้ากาก มีมาไหมพกมาไหม โยนทิ้งไปเลยครับเอาใหม่เสร็จผมมันอยู่ในหน้ากากแล้ว ผมไม่อยากให้อยู่ในปอดเรา อดไม่ไหว เส้นมันจะดี ผมคัน หยิบหน้ากากก่อนไหม เอาเนี้ย ค่อยคัตติ้งให้มันซอฟต์ก่อน ค่อยๆสร้างฐานทรงใหม่แล้วก็ทำให้มันผิวอ่ะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ตัดเองมันจะดีกว่านี้นะ ลูกค้าเอาแบบมาให้นี่คือมันมีรากไซที่สวยงาม แต่พอดี ไปเล่นตัดรากไทรหายหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอารากไทรตัวไหนมาตั้งฐานนี่ก็ไม่มีแล้ว ก็ต้องไปเลี้ยงใหม่นะ ตัดผมเองผิดไหมไม่ผิด พระ ลงไปเล่นน้ำ ที่พัทยา ผิด นะ ตามวินัยสงฆ์ไม่ได้มีข้อห้ามห้ามพระเล่นน้ำทะเล พระท่านให้เหตุผลว่า เพื่อรักษาร่างกายที่เป็นโรคประจำตัว แต่ว่าไม่ควรไปลงที่คนเยอะๆนะต้องไปอยู่คนน้อยๆนะมันจะได้ไม่มานั่งเป็นประเด็นกันดราม่ากัน อ่ะตัวเนี้ย หนาใช่ไหมดี พอดีอ่านเจอข่าว พระเล่นน้ำทะเล มาเล่าให้ฟังเฉย ใช้ปลายกรรไกรฟันปลาเนี่ย deep cutting ทำให้มัน รากไทรบาง ผิว soft นุ่มละมุน กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็อะไร ไล่ขึ้นไป เนี่ยไล่มันบางนิดนึง นิดนึง เลี้ยวออกนะใช้หวีเลี้ยวออก สวยแล้วเนี่ย หวีกลางใบหูเนี่ย ตัวหนาก็ดีพลาสติกเข้าไป ผมมี5สีแล้วตอนเนี้ย มันจะหลอกตาพวกเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพวกเธอก็ตั้งสติมั่น แล้วก็ค่อยสไลด์ ค่อยๆตกแต่งไป ยกทุยให้มันได้ เพราะเราขายความทุย ไม่ได้ขายความสวยและความเมา เช็คตรวจสอบนะ มันไม่มีก็ข้าม ถ้ามันมีก็ตัดลมๆแรงๆไปเพื่อรักษาฟอร์มมันก็แล้ว นะ ถ้าไหนมันยกมาแล้วมันไม่มีก็ ตัดไป ให้มันได้จังหวะ นะ เช็คแนวผม หรือว่าเช็คแนวตรงข้ามที่เราซอยไว้อะ เราตัดแนวอะไรเราตัดแนวอะไรตัดแนวตั้งเช็คแนวนอน หรือว่าแนวขวาง ตัดแนวขวางก็เช็คแนวนอนนะ คอสเช็ค เช็คแล้วเช็คอีก เอามือเขย่าไปเขย่ามาก็แห้งแล้วเนี่ยผมนะ ไม่ต้องเอาไดร์เป่าดูรูปทรงครับลูกค้า เห็นความทุยไหมเนี่ย ลากไซบางได้แค่นี้ นะก็เป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นนะแล้วก็มีความทุย ทุยไปถึงมหาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะครับ วันนี้จะให้ไดแบบไหนไดยกโคนหรือไดธรรมชาติ ธรรมชาตินะเดี๋ยวจัดให้ ไดยกโคน ผมสอนเป็นวิทยาทานนะ เป็นทานบารมีนะขอให้ทุกคนเอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่อนุญาตถ่ายวิดีโอขอให้ท่าน แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับบ้านปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนนะ หวีลงมานะเจออะไรผมที่มันชนหูอยู่เนี่ย กดหูลงนะครับทับหูลงแล้วก็พอยนะ อย่าตัดตรงนะมันกระด้างให้ตัด point cutting มันจะนุ่มนะ มันจะ soft มันจะหวาน คนแก่ก็มีหัวใจนะก็คือ ก็ดูออกนะว่าใครตัดผมนุ่ม สวย หรือไม่สวย หวีไปข้างหน้าแล้วตัด พอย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  พอยพอย พอยพอยเลย เจอขนอ่อนที่จรนะ อย่าข้ามนะ ตัดทิ้งลูกค้าเลยลูกค้าเขาไม่สั่งเราตัดเลย นะครับคิดเองเลยเองนะครับมันไม่จำเป็นต้องให้เขาสั่งทุกเรื่องนะ มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดูแลประชาชน เหมือนกับพวกเราช่างตัดผมก็ต้องอะไร คิดเองเอง ออกแบบเอง ลูกค้าแบบมาก็เป็นแค่ไกด์ไลน์เฉย ก็พิจารณาความจริงด้วย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะดูได้แค่นี้แหละ พวกเธอก็ไปดำน้ำมาเอง ดูได้แค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะพวกเธอนะ คิดเองไปคิดเอง ใส่ แว็กใส่เป็นสเปรย์ไหมลูกค้า
อืม
ข้างหลังนะ ยิ่งใดก็ยิ่งทุย ใส่แว็กไหม ไม่ลองอ่ะใส่จริงๆเลยนะ
คนสระผมทุกวัน
ดีแล้วครับก็เหมือนช่างใหญ่ก็สระผมทุกวัน ชอบกินข้าวมากกว่าก๋วยเตี๋ยว 0819856234 และ 062-548-3999 นะ จองคิวเข้ามานะครับชอบฝีมือช่างใหญ่ก็ โทรนัดมาเดี๋ยวจู่โจมมันนะ ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะ เอาย้อยๆนิดนึงนะ เพราะหน้าผากลึกนะครับหน้าผากกว้าง ไม่ต้องดึงมาทั้งหลังบ้านให้หมดหรอกโยกโยกกลับไปมั่งก็ได้ นะ เห็นไหมช่างใหญ่ก็ไม่ไดเอาเป็นเอาตายนะไดแค่เขารูปเข้าทรง ให้รูปทรงมันสวยทุยมันได้ เหมาะสมลงตัวแค่นี้เอง ลูกค้าสั่งใดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะมันจะได้ลดขั้นตอนในการ ทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าไดเอาตะบี้ตะบันจนเหนื่อยเลยสเปรย์ไหม ไม่เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย